แต่กลุ่ม 20 คนเมื่อออกมาโดยดีและคุณยังมาวุ่นวายเนี่ยก็ให้ระวังหน่อยครับบอกเลยว่าผมก็พร้อมสวนกลับผมจะเอามาจากไหนออกมาตั้งนานบางคลิปนี่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลยผมเตือนตอนสมัยอยู่พรรคแล้วว่าจะคุยอะไรทางโทรศัพท์ระวังโดนดักฟังอันนี้ก็ฝากนะครับคนที่รักลุงจริงๆเนี่ยเวลาคุณจะตอบในสังคมคุณอย่าไปเบียดเบียนจนมองว่าสังคมกลายเป็นมีแต่คนโง่ไปหมด
แปลว่า มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่นานแล้วซึ่งน่าจะเป็นสมัยที่ท่านยังอยู่พรรคพลังประชารัฐท่านได้รู้เรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ทราบครับ
อ๋อไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมคะ
เพราะไม่มีเสียงผมเลย
เหรอคะ
หรือว่ามีก็ไม่รู้
ตรงนี้มองยังไงคะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่า
แล้วบอกเป็นการปิดสวิตช์ของลุงป้อม
ไม่ทราบ
เอาคืนกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่ทราบ
ในฐานะ
ผมไม่ได้เข้าไปนานแล้วเลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวเลย
ที่เราก็เคยเป็นสมาชิกเป็นส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐแล้ววันนี้เนี่ยมันมีประเด็นแบบนี้ออกมา กับพลเอกประวิตรเนี่ยเรา จะกล่าวอะไรถึงท่านบ้างไหมคะ
มีอะไรฝากถึงท่านไหมคะ
ไม่มีครับ
กับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีแต่เรื่องความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนมากกว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้
อย่างเรื่องที่เขามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบแล้วก็ในกลุ่มสสของกลุ่มผู้กอง 20 คนเนี่ยที่บอกว่าผลจะต้องออกภายใน
ครับ
60 วัน ตรงนี้ มีการคาดการณ์กันไหมว่าผลมันจะเป็นยังไง
ไม่ใส่ใจ เราไม่ได้มีผลอะไรกับพวกผม
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วจะทำอะไรก็ไม่มีผลกระทบ
คืออย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปตลอดเวลาว่า อยากอยู่แบบไม่เป็นศัตรูกับใคร แต่ในขณะเดียวกันเรารักที่จะออกมาโดยสันติ ไม่ใช่สันติพร้อมพัฒน์นะครับโดยสันติ นะครับไม่ได้อยากสร้างปัญหากับใคร แต่กลุ่ม 20 คนเมื่อออกมาโดยดีและคุณยังมาวุ่นวายเนี่ย ก็ให้ระวังหน่อยครับ บอกว่าพร้อมสวนกลับ
แปลว่า เห็นผู้กองบอกว่าพอไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วจะดุกว่าเดิมที่ว่าจะสวนกลับนี้แสดงว่าจากนี้ไปก็จะมีอะไรมันๆออกมาไหม
มีหลายท่านต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดนราธิวาสหลายท่านแม่ฮ่องสอนหลายท่านพะเยาหลายท่านเชียงราย นะครับใครจะพูดจะจาอะไรก็ระวังหน่อยเพราะว่า ผมตั้งวอร์รูมฝ่ายกฎหมายให้พี่น้อง 20 คนไว้ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามที่มันไม่เป็นข้อเท็จจริง
ตรง
ก็ให้ระวังนะครับไม่งั้นก็ได้ไป กินข้าวเย็นที่แม่ฮ่องสอนพะเยา
นี้ดำเนินการยังคะที่บอกว่าจะต้องไปขึ้น
เรียบร้อยไปหลายรายแล้ว
เรียบร้อยไปหลายวัน
แล้วแสดงว่ายังมีไม้เด็ดที่รอที่จะออกมาอีกใช่ไหมครับ
ไม่ได้อะไร
ไม้เด็ดที่จะแบบ
ไม่เด็ดจากของทางของผู้กองค่ะ
ของ
เราบอกแล้วว่าเราออกมาแบบไม่อยากสร้างศัตรูกับใคร
ทุกอย่างจะเป็นตามกฎหมายใช่ไหม
นะครับแต่ว่าก็อย่ามาวุ่นวายกับพวกผมมาก
มองว่าพรรคถึงขาลงยังครับเพราะว่าหลายท่านทางท่านวิรัตก็ออกกันหมดแล้วครับ
ไม่ทราบ ไม่ทราบครับล่าสุดก็ อดีตรัฐมนตรีแบงก์ก็ลาออก
ได้มีการพูดคุยกับคนที่ยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐไหมคะเหมือนว่าพูดคุยปรับทุกข์กันภาษาพี่น้องหรือว่าคนที่เคยอยู่ร่วมกัน
ส่วนใหญ่คนที่เขารักพรรคจริงๆเขาก็โทรมาหารือกับผม นะครับ เขาก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเพราะพรรคเราเคยเป็นพรรคที่ มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง100 กว่าชีวิต นะครับ
ผู้กองคะเรากลัวไหมคะว่าคลิปที่มันปล่อยมาว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะแบบมันเป็นผู้กองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะเอามาจากไหนออกมาตั้งนานบางคลิปนี่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลย
อืม
ก็คือยืนยัน
ถ้าเราฟังให้ดี
ค่ะ
ว่าไม่เกี่ยวกับผู้กองเพราะบางคลิปเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง
ผมคงไม่มีความสามารถขนาดนั้น แต่ผมเตือนตอนสมัยอยู่พรรคแล้วว่าจะคุยอะไรทางโทรศัพท์ระวังโดนดักฟังเคยเตือน แม้กระทั่งผมเองผมก็ต้องระวังตัวเอง
คือลักษณะแบบนี้เป็นการดักฟังเลยใช่ไหมคะไม่ใช่แอบอัด
ผมว่า มันต้องมีขบวนการที่ภายในพรรคเอง อย่าไปโทษคนอื่นนะครับว่ามันเป็นเรื่องของภายในมากกว่าใครจะเข้าถึงตรงนั้นได้ง่ายๆ
คือท่านฟังดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ AI ใช่ไหมฮะที่คุณสามารถบอก
ไม่ใช่มันจะเป็นไปได้ยังพูดไปเรื่อย ท่านปลัดมหาดไทยท่านออกมารับแล้วว่าเป็นเสียงท่านเอง คือการอันนี้ก็ฝากนะครับคนที่รัก หลวงจริงๆนะ เวลาคุณจะตอบในสังคมคุณ อย่าไปเบียดเบียนจนมองว่าสังคมเนี่ยกลายเป็นมีแต่คนโง่ไปหมดไม่ใช่
แสดงว่า
คุณดูถูกสังคม
วันนี้แม้ว่า ท่านธรรมนัสจะออกมาแล้วเนี่ยแต่ภายในพลังประชารัฐเนี่ยที่อยู่กันกลุ่มเล็กนี่ก็ยังแตกกันอีก
ก็มีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยหลายกลุ่มก็โทรมาหาผมผมบอกผมไม่อยากเข้าไป ก้าวล่วงหรือยุ่งกับเรื่องกิจกรรมภายในพรรค นะครับ เชื่อผมนะครับเดี๋ยวก็จะมีกลุ่มใหญ่ออกมา
แต่ว่าอยู่นี่คือออกมานี่คือจะมาอยู่กับกลุ่มผู้กองเพื่อที่จะต้องไปอยู่พรรคใหม่นะหรือว่ากระจัดกระจายกันไป
ไม่ครับไม่ครับ ผมว่าเราอยู่กันขณะนี้เราก็มีความสุขพอแล้ว
แล้วถ้าเขาจะขอมาอยู่กับกลุ่มผู้กองครับส่วนที่เหลือ
อันนี้อุดมการณ์ทางการเมืองก็เป็นเรื่องสิทธิของแต่ละบุคคลนะครับ
แต่การเมืองยุคนี้มีคลิปบ้านป่าแล้วกังวลจะมีคลิปบ้านจันทร์ไหมครับ
ไม่ทราบ มีแต่บ้านธรรมนัสที่พยายาม
ขอบคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ